สวัสดีครับทุกคนครับ คือผมอะก็เล่น Pixelmon มานานแล้วใช่ไหมน้องๆ ผมมาก็ลองดูที่ภารกิจว่าผมรับภารกิจอะไรไว้บ้างกด N อ้าวผมมีภารกิจแล้วนี่หว่า Shooting Star คือมันคือภารกิจที่ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่ามันคือภารกิจที่เราจะต้องผ่านไปเพื่อเอา Dynamax ให้ได้ครับ คือจริงๆผมมี Shooting Star อยู่แล้ว เฮ้ย เวนและ Shooting Star ผมเพียงแค่จากการเทรนเนอร์ครบ 27 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะได้กำไล Dynamax มาแล้วนะครับผม คืออะไรอ่ะ ผมมีอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ดูเว้ยโคตรโก้โอเคครับมาก็คือเราไม่ต้องรอเรื่องภารกิจแล้วเพราะฉะนั้น part นี้นะครับเราจะทำ Dynamax กันนะครับผมและตัว Dynamax ที่ผมอยากทำมากที่สุดน่าจะเป็นลิซาดอนของเรานะครับหรือถึงลิซาดอนของผมจะถูกเก็บเอาไปแล้วก็ตามที คือทุกคนเห็นกันว่าลิซาดอนเราถูกเก็บไปแล้วนะครับไม่มีแล้วล่ะก็มันไม่ค่อยได้เอามาเล่นอะเนาะช่วงนี้คือการดอนมันเก่งกว่านะถ้าพูดตรงๆก็เลยแบบเก็บไปก่อนแล้วกันนะส่วนตัวนะครับเทรนเนอร์ที่ผมคิดว่าหาง่ายสุดน่าจะเป็นช่วงของเนี่ยครับ Deep Ocean อ่ะประมาณนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดคือเทรนเนอร์ตอนนั้นอะที่ผมรอมันเกิดเยอะมากเลยแบบว่ายเต็มไปหมดเลยครับแบบว่ายทั้งแม่น้ำอ่ะผมก็เลยแบบอ่ะที่นี่ก็โอ้ยคอยคิงเฮ้ยคอยคิง epic ว่ะอยากสู้อยากสู้ไอตัวนี้นี่บอกเลยเวลฟรีครับพวกคอยคิงอะไรเงี้ยคอยคิงสีแปลกๆกับหูเวลฟรีจะชัดไอ้น้องคอยคิง epic ไปเวลฟรี Thunderbolt เรียบร้อยโอ้ไคโอก้าไอตัวนี้ไม่รู้เวลฟรีหรือเปล่าแต่รู้อย่างหนึ่งคือสู้ยากแน่นอนครับแต่ผมก็จะตายด้วยชิบเป่งละขอขึ้นนี่ก่อนแล้วกันโอ้ดูไอปลาวานตัวใหญ่ดิแต่มันไม่ใช่ร่างเอ้ยมันร่างพันหม่องนี่หว่า <laughs> พันหม่องผมขอเรียกว่าพันหม่องนะฮะเพราะผมติดจากนั่นไงติดจากฟาคายไพมอลผมเลยเรียกว่าพันหม่องอุ้ยทีเดียวตายชิบเป่งละ Hammer Arm ต่อยไปทีนึงตัวผมตายเอาตายเอาไอบีมไป ป้าบเรียบร้อยครับไม่ได้อย่างนี้อยู่วะนี่ไงได้ Alpha Shard มาด้วยถือว่าดีนะครับเนี่ยครั้งก่อนจำได้ว่าเรือเนี่ยกับ AFK แถวนี้แป๊บหนึ่งอะเทรนเนอร์เกิดมาเป็นล้านตัวนะครับ AFK เรือนี้ก็ได้มั้งเดี๋ยวเทรนเนอร์ก็เกิดมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ดูครับว่าข้างล่างเนี่ยมันมีเคลดิโอโอ้ไม่ได้อยากได้ดูว่าข้างล่างเนี่ยจะมีตัวอะไรเกิดบ้างนะครับเผื่อแบบเราจะได้สู้กับพวก monster ที่อยู่ข้างล่างด้วยเฮ้ยมี quest แดงด้วยว่ะโอ้โหเฮ้ยนี่ครับรับ quest แดงมาด้วยเรียกว่ามีหลาย quest ช่วงเนี้ยนะ quest แดงจะว่าไป orb เนี่ยผมแทบไม่ได้แตะเลยนะจริงๆมันควรจะต้องแตะกันนิดนึงนะแล้วก็ไม่อยากโม้ครับว่าเรามี6อันแล้วนะครับสลับ shard เนี่ย6อันแล้วคือมันต้องใช้10อันขาดแค่4อันเนี่ยก็ได้แล้วสำหรับไคโอก้าพลันหมองของเรา รอที่ ship นี่แหละครับแล้วเดี๋ยวพวกเทรนเนอร์ก็จะเกิดเองตอนกลางคืนอันนี้จริงจังนะเนี่ยคือแบบเดี๋ยวตอนกลางคืนเทรนเนอร์มันจะเกิดไปผมไม่รู้ว่าทำไมแต่มันชอบเกิดกลางคืนอันนี้จริงนะเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่กลางคืนมืดมากนี่เห็นปะเทรนเนอร์เกิดแล้วโอ้โหเกิดอย่างไวมาลองเปิดเขาหน่อยดีกว่าครับไป Thunderbolt รัวๆผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เห็นปะเทรนเนอร์เกิดแบบรัวๆมากเลยครับพอทะเลเนี่ยเทรนเนอร์เกิดโคตรไวนี่แหละจุดปั๊มเทรนเนอร์ชั้นดีเห็นปะโอ้โหแป๊บเดียวนี่เกิดเต็มเลยดู เกิดเป็นล้านเกิดเป็นล้านโอเคผมจะลองเปลี่ยนขับเรือสู้นะครับเผื่อว่ามันจะไม่เอ้ยผมไม่หล่นเรือตรงนี้ดิวะโอเคในสุดผมก็รู้วิธีการสู้ที่ดีแล้วขับเรือสู้นี่แหละสบายใจดูดิขับเรือสู้แป๊บเดียวเนี่ยตีได้หลายคนแล้วครับแถมพวกนี้โปเกมอนน้ำด้วยเลจิผมนี่ซัดทีเดียวจอดหมดเฮ้ยไอ้นี่ปลาดุกไอ้นี่ปลาดุกไฟฟ้าเอาไงดี Extreme Speed ไปสบายเนี่ยเห็นไหมโอ้โหยังกับปั๊มเทรนเนอร์เทรนเนอร์เกิดโคตรเยอะผมบอกแล้วทะเลกลางคืนเนี่ย อภิมหาแห่งเทรนเนอร์ครับเอาไอ้นี่มีมานาฟี่ด้วยว่ะมึงไปจับมาจากไหนเนี่ยโอ้โหมีเมโลอิติกด้วยเหลือแค่18คนครับอีกแค่18คนเราก็จะครบแล้วเอาจริงนี่ไม่ต้องถึงมือนะก็ได้นะผมว่าใช้แค่ตัวซิสเซอร์เนี่ยเทรนเนอร์ก็ตายกันหมดแล้วนะครับ
2 hours later.
ไม้หนุ่มถึงเวลาตายเรียบร้อย โอเคครับมาต่อไปกลับไปคุยกับ professor บัวบี้อยู่ไหนวะผมจำไม่ได้แล้วผมรับ quest ที่ไหนเว้ยนี่คือประเด็นเลยซวยและอ่ะต้องกลับไปนี่ไงนี่มันมีบอกให้ด้วยครับมี waypoint บอกให้ด้วยอยู่ไหนนี่ใช่ป่ะโอเคเรียบร้อยครับเหมือนตอนนี้เราได้ Dynamax Band มาแล้วใช่ป่ะตอนเนี้ยแต่ที่ผมคิดโอเคมาต่อไปผมทำการใส่ Dynamax Band นะครับก็คือให้คลิกตรงนี้นี่แล้วมันจะมีให้เลือกผมจะเลือกนี่ Dynamax Band อ่ะเหมือนว่ามันจะเลือกได้แค่อย่างเดียวถ้าเกิดผมใส่ Dynamax เนี่ยผมจะไม่สามารถใช้ Mega ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคผมก็ใส่ Dynamax Band แล้วกันนี่ผมมีเลือก2อย่างแล้ว Dynamax กับ Mega Dynamax ดีวะผมว่ามันเจ๋งกว่าต่อไปครับสิ่งที่ผมจะทำคือผมต้องการที่จะสร้างลิซาดอน Dynamax นะครับผมเอาลิซาดอนออกมาก่อนผมไม่ทิ้งลูกแล้วลูกกลับมาเถอะมาดิมาเรามีของขี้โกงอยู่นะครับมันคือโกมันสามารถที่จะทำให้ IV ของโปเกมอนของเราเต็มหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วถ้าเกิดไอ้ลูกรักของพ่อเบล100มันก็จะโหดขึ้นแต่ก่อนอื่นผมต้องทำลิซาดอน Dynamax ให้ได้ก่อนนะครับอันดับต่อไปคือผมต้องทำการไล่ตบบอสนะครับเพื่อเก็บสิ่งที่เรียกว่ามันจะเป็นนี่เลย Dynamax Candy นะครับเพื่อเอามายัดลิซาดอนให้ครบทั้งหมด9อันนะครับเห็นป่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ stat เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่เราก็ให้มันครบนะครับ9อันตอนนี้ผมมี5ผมไม่ได้มาใส่ตัวอื่นเยอะเลยเอาง่ายก็คือผมต้องไปหา candy นั่นมาให้ครบก่อนให้ลิซาดอนผมเนี่ยกลายเป็น stat 9ช่องก่อนว่าตอนนี้มีไม่กี่ช่องเองเนี่ยมี7ช่องเองโหให้มันเต็มก่อนครับอีก3อันไปหามาก่อนนะขออีก3อันก่อนต่อไปเราต้องหาหลุมนี่นะครับหลุมประมาณอย่างนี้แล้วเราก็ต้องทำการตีโปเกมอนในหลุมนี้นะครับหลายๆตัวแต่มันมีวิธีการที่ทำให้หลุมพวกนี้มันถูกใช้งานได้แบบโคตรง่ายอยู่นะครับผมขอทำการเตรียม save ตรงนี้ไว้ก่อนนะผมตั้งชื่อว่าโฮแล้วกันอะโฮหลังนั้นให้เรากลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าหลังที่เราฆ่าโปเกมอนบอสได้มันจะได้นี่มาครับ Wishing Piece ซึ่งเจ้า Wishing Piece นี่นะครับความสามารถของมันก็คือว่าตัวของมันนั้นเมื่อทำการโยนเข้าไปในหลุมนะครับผมมันทำการให้หลุมนั้นเปิดทำงานขึ้นอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมว่าเอาหลุมที่ภูเขาก็ได้ Registeel ผมหาหลุมที่ของภูเขาแล้วกันเนาะโอเคผมจะเอาหลุมตรงนั้นนะครับแล้วก็เอา Wishing Piece ใส่เข้าไปประมาณนี้คลิกขวาเรียบร้อยมันก็จะทำการเกิดตัวโปเกมอนเนี่ยเกิดมาใน den ของเรานะครับผมแล้วก็ต้องสู้กับเจ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับเพื่อหาอุปกรณ์ Dynamax มาหุยมันแต่มันตีแรงอยู่นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับจับดีไหม Ultra Ball มีป่าวะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ Dynamax Candy นะครับอันนี้ผมไม่จับแล้วกันปั๊บตัวอะไรเนี่ยอ๋อต่อสู้เรียบร้อยครับมองเท่งนี่ได้มาแล้วได้มาอีกแล้วจับดีไหมจับเล่นๆแล้วกันนะเรียบร้อย จับดีไหมจับเล่นๆเหมือนเดิม อ่ะเท่านี้ครับต่อไปลิซาดอนเราก็ยัดเลยครับ Dynamax Candy ให้มันเต็มเปี่ยมเลยตอนนี้เต็มยัง2อัน1 2เรียบร้อยเต็มเปี่ยมเรียบร้อยครับตอนนี้ Dynamax ของเราเต็มแล้วนะครับผมภารกิจต่อไปคือภารกิจที่ผมคิดว่าน่าจะยากเกือบที่สุดเพราะว่าผมต้องทำการตามหาสิ่งที่เรียกว่า biome เห็ดคุณอาจจะงง biome เห็ดใช่ครับ biome เห็ดผมต้องหาเจ้าสิ่งนี้ครับมันคือ Max Mushroom นะครับผมเพื่อเอามาสร้างเป็น Max Soup นะครับ biome เห็ดวัวเห็ดอะโคตรยากอะเอาจริงอะลองดูเผื่อเจอนะคลิปเนี้ยคลิปอาจจะไม่นานหรอกแต่จัดนานไป ระหว่างเดินทางมาเราเจอนี่ด้วยนะครับทุกคนแค่ save ไว้ให้ดูก่อน Sunflower Plain นะครับเดี๋ยวต้องมาจับ Cosmog ที่นี่นะครับเพื่อทำลูนาร่ากับโซกาลิโอนะครับผมแต่จริงๆการที่ผมจะไปใน Ultra Space Wormhole เนี่ยจริงๆผมไม่ต้องใช้ลูนาร่ากับโซกาลิโอก็ได้นะผมกะว่าผมใช้เนคอสมาแทนมันน่าจะจับง่ายกว่านะครับส่วนนี้ก็คือแบบ save ไว้ก่อนยังไงก็ต้องมาจับอยู่แล้วล่ะนะสองตัวนั้นมันสำคัญเนาะโอเคครับซึ่งตอนนี้นะครับเราทำการเจอ biome เห็ดแล้วนะครับผมนะซึ่งบางคนอาจจะงงว่า biome เห็ดผมเจอได้จากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูกันผมทำการเอา seed ที่โลกที่ผมเล่นนะครับเอามาใส่ในนี่เลยนี่ biome folder นะครับเพื่อที่ดูว่าสิ่งที่ผมต้องการตามหามันอยู่ที่ไหนไม่งั้นกูหาไม่เจอหรอกชาติเนี้ยนะผมก็เลยแบบยัดเข้าไปในนี้เลยครับเพื่อทำการดูว่าแบบเออตรงไหนดีว่าที่ผมอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะซึ่งมันก็เจอนะครับผมเอ้ยมันก็โอเคอยู่นะผมว่ามันก็ไม่แย่ไม่แย่เรียกว่าเล่นวิธีเล่นเกมใช้วิธีฉลาดฉลาดนิดนึงนะครับตัวผมเอาล่ะภารกิจต่อไปก็ต้องหาเห็ดแม็กและอันนี้น่าจะหายากเห็ดแม็กอยู่ที่ biome เห็ดนี่แหละครับแต่ผมไม่รู้ตรงส่วนไหนของ biome เห็ด ต้องลองหาดูครับนั่นเห็นไหมว่ามันจะเป็นรูปเหมือนกันอะเห็นปะนั่นน่ะเห็ดแม็กไอ้นี่เกะกะว่ะตายโอเคครับลองเก็บเห็ดแม็กทั้งหมด3อันนะครับผมนะโอเคได้มาอันหนึงแล้วเดี๋ยวเรา save ไปก่อนนะครับว่า biome เห็ด mushroom คราวนี้ก็ easy เลยครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัว biome folder นะครับเพื่อบอกว่า biome แต่ละอย่างอยู่ที่ไหนนี่สบายเลยบอกเลยเก็บครบ3อันเก็บครบ3อันคือเห็ดแม็กมันหายากนะครับอย่าไปคิดมากเลยถ้าเกิดสมมติคุณหาไม่เจอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะผมก็หาไม่เจอไอ้พวกนี้ชอบตีกูจังวะยังไงเจอแล้วอันที่2อยู่ตรงนู้นอ๋อเพื่อนตีกูได้ยังเนี่ยเบลก็น้อยยังชอบตบชอบตีคนอื่นอีก เอาเบลเด้จะได้ไม่เกะกะของ นี่อันสุดท้ายเจอแล้ว ป้าบเรียบร้อยครับเก็บครบโอเคแล้ว legendary ที่เกาะเห็ดนี่ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่ามีตัวไหนเกิดที่เกาะเห็ดเกาะเห็ดน่าจะมาแค่นี้แหละนะเห็ดแม็กพอครบ3อันพอดีไปกลับบ้านครับกลับบ้านแล้วก็นี่เลยนี่เอาถ้วยแป๊บนึงนะถ้วยใส่ครับแล้วก็เห็ด3อันใส่ max soup ไหนดื่มเลยลูกพ่อถึงเวลาแกต้องดื่ม ชุบโอ้ ในที่สุดครับชาลิซัส gain the Gigantmax factor แล้วก็ลาปัสสามารถที่กลายเป็น Gigantmax ได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็น่าทำอยู่นะแต่ว่าผม Gigantmax ใช้แค่นี่ก็พอละใช้ชาลิซัสก็พอละน่าจะเกิน โอเคเราลองไปสู้กับบอสสักตัวดูก่อนนะครับแล้วเหลือเราใช้ Gigantmax ดูนะครับผมว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะหาบอสเล่นสักตัวหนึ่งแถวเนี้ยนะนี่โอ้โหตัวนี้โหดไปตัวนี้เราน่าจะถึงกิกันก็สู้ไม่น่าไหวแต่ลองดูก็ได้ไม่เสียหายไป Gigantmax เอาเลยดีกิกันนี่ดีกว่ากิกันไววินครับนี่เป็นไงโคตรเท่เลือดกลายเป็น500อะไรแล้วว่ะกระจอกไอ้หนูลองไฟดีกว่าครับอู Thunder Punch คิดว่าแรงเหรอวะเอา Gigantmax กูหมดแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเอื้อ <laughs> หมดแล้วโอเค มันก็ใช้ได้ครับเท่เท่ชอบชอบเท่มาก ไม่ได้กูดอ่ะคือเท่จริงทำลาปัดอีกตัวดีกว่าไหนก็ทำมาแล้วครับขอลาปัดอีกตัวแล้วกันเนาะไปยัดไปรัวๆลาปัดของผมนี่น่าจะเหลือทำ Gigantmax เท่าไหร่วะโอ้อันสุดท้ายเดี๋ยวเนี่ยน่าจะตีตัวเนี้ยแล้วเอาซุปให้น้องกินได้เลย Max Lightning ไปสักทีเรียบร้อยครับตายไม่เกิดอย่างโง่มาเก็บจนครบแล้วลาปัสเอาไปเลย Dynamax Candy สักอันนึงโอเคครับมาแต่ของลาปัสตอนนี้เราก็เต็มแล้วนะครับผมต้องมานั่งหาเห็ดที่นี่เหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆรอตอนเช้าก่อนก็ค่อยมาหาก็ได้มั้งมาอันนี้อันสุดท้ายของเกาะแล้วผมว่าเกาะเนี้ยมันมีแค่6อันเว้ยอย่างที่บอกครับว่าเห็ดเนี่ยมันเป็นเห็ด rare นะครับก็มี6อันก็ถือว่าบุญแล้วนะครับไปกลับสู่บ้านลอง craft ดูนี่โอเค Max Soup ลาปรัสออกมา ไหนผมอยากลองลาปัส Gigantamax ตัวไหนอยากได้ลาตาต้านี่แหละไหนเอายังไม่ทันได้กลายร่างเลยชิบหายตายก่อนแล้วเหรอนี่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 บีดิวบีดิวบีดิวตัวนี้ดิวะลาปัสกลายร่างดิไหนไหน Gigantamax นี่โคตรเท่ ได้จากสี่สิโว้ย Max Guard Max Guard นี่ Max Guard ครับยังไงก็ไม่มีทางชนะผมได้อุ้ยแต่ตีได้แป๊บเดียวนะครับได้แค่2-3ที อันนี้ก็หมดแล้วแต่เท่แต่เท่เท่จัด โอ้ มันเท่ขนาดนี้วะเนี่ยอุ้ยร่างไดแม็กแม่งโคตรเท่ผมได้ทำตั้งนานแล้วนะเนี่ยผมไม่คิดว่ามันเท่ขนาดเนี้ยเท่จัดเลยเท่แบบเท่ปีด้าไอ้น้องโอเคแต่ว่าไดแม็กมันทำได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมทำได้ก็คือเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะมีอีกเรื่องนึงก่อนที่ผมไปปิดคลิปนะครับผมขออนุญาตไปจับตัวหนึ่งก่อนนะครับตัวนี้ทำไดแม็กได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวโปเกมอนความมืดที่เหมาะกับการทำไดแม็กอีกตัวหนึ่งนะครับผมนั่นคือคาฟู โอเคครับรู้สึกว่าในนี้นะครับจะมีโปเกมอนที่ผมต้องการเกิดออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือคาฟูนะครับแค่ผมต้องหาเขาให้เจอก่อนนะครับว่าเขาอยู่ตรงส่วนไหนของโลกใบนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวคืออย่างทุกคนรู้กันว่าป่าใหญ่ก็หายากอะเนาะน่านี่ไงเลเวล15เพราะว่ามันมี2ร่างนะครับอันนี้เป็นร่างแรกของน้องฟอสวิปป้าบก็ห่างกัน3เท่าอะเนาะผมคิดว่าน่าจะจับโคตรง่ายถ้าเรามี level ball อ่ะก็ลาปัสออกมาไอ้หนุ่มคือเลเวลมันห่างกัน3เท่าอะ level ball ก็น่าจะแบบ easy ครับ easy to catch เพราะ level ball ถ้าเกิดเลเวลห่างกัน3เท่านี่คูณ4คูณ5แล้วเนี่ย เฮ้ยคูณ4คูณ5นะเว้ยไอ้นี่ดูถูก level ball แล้วเฮ้ยไม่ติดได้ไง อันนี้เกิดแล้วอันนี้เกิดแล้วอันนี้แปลกๆแล้วเราอะติดเถอะโอเคเรียบร้อยครับคาฟู โอเคครับก็ได้คาฟูมาแล้วนะฮะอยู่ไหนคาฟูนี่ไงคาฟูต้องเอามาอัพคือตัวนี้ก็ทำไดแม็กได้นะครับทำเป็น Gigantamax ได้ร่างแบบร่างโคตรเทพแบบที่เราทำกันอะแต่ว่าต้องให้น้องกลายร่างเป็นร่าง2ก่อนนะครับก็คือเป็นคาฟูร่างโตก่อนแต่ว่าเราแค่จับไว้ก็พอแล้วนะยังไม่อยากทำ Gigantamax น้องก็ตอนนี้เพราะว่าแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าได้ใช้โปเกมอนต่อสู้เร็วๆนี้แต่มันไม่ใช่ต่อสู้อย่างเดียวดิก็คงยังไม่ทำในคลิปนี้นะครับขอไปเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบาย